บุญศาสตร์เดือนสิบนะคะ วันนี้มีงานบุญเมื่อไหร่หญิงจะต้องทำกับข้าวเองนะคะทำผัดสตอฝีมือเอ่อสูตรของแม่เลยนะคะ ต้องทำเองค่ะหญิงจะทำผัดสตอก่อนค่ะ แล้วก็จะทำ ตับผัดขิงค่ะสองอย่างนี้ต้องมี แล้วก็ตับผัดขิง ไข่ครอบ แกงคั่วสมลมค่ะเพื่อนๆ มีขนมเดือนสิบต้ม สวัสดีวันพฤหัสค่ะ วันพฤหัสนี้ก็ตรงกับวันศาสตร์เดือนสิบนะคะ วันนี้หญิงต้องไปส่งตายายนะคะที่ วัดโลการามสทิงหม้อนะคะ เป็นบ้านเกิดของแม่นะคะหญิงก็ไปทำทุกปีอะค่ะ ก็ตอนนี้กำลังขึ้นแพนะคะ หญิงจัด เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปิ่นโตเพื่อที่จะไปใส่บาตรนะคะ ที่วัดโลการามสทิงหม้อค่ะ ตอนนี้กำลังขึ้นแพนะคะ แพขนานยนต์นะคะ เตรียมพร้อมค่ะ รอขึ้นแพ ไปทำบุญฝั่ง วัดโลการามสทิงหม้อค่ะ บ้านแม่ค่ะ บ้านเกิดแม่ อันนี้ก็ กำลังจะมาเตรียม ขึ้นแพนะคะ สทิงหม้อต้องข้ามไปฝั่งโน้นนะคะ ทิ้งหม้อค่ะ วัดโลการาม
ภิกษุทั้งหลาย
มาถึงวัดโลการามแล้วนะคะเพื่อนๆ
เราหาได้ให้ตำแหน่งเพราะเห็นแก่หน้าไม่
เดี๋ยวหญิงจะใส่บาตรนะคะ
ปราดา ความพยายามและความปรารถนาของบุคคลผู้ทำความดีสั่งสมกรรมดีนั้นไม่เคยไร้ผล
เนี่ยค่ะ หญิงจะใส่บาตร ใส่บาตรตรงนี้
มันจะคอยจังหวะให้ผลในโอกาสอันควรอยู่เสมอ
มาตักแกงใส่บาตรแกงที่หญิงมาทำทำมาไว้อะค่ะหญิงจะตักใส่บาตร
แต่เนื่องจากคนบางคนขณะพยายามเพื่อทำกรรมดีสั่งสมกรรมดีอยู่นั้นก็ให้โอกาสแห่งความชั่วแทรกแซงเข้ามาเป็นระยะระยะ
ใส่บาตรตรงนี้
เมื่อเป็นดังนี้ผลแห่งกรรมดีก็ถูกขัดขวางเป็นระยะระยะเหมือนกัน
พี่หญิง แมว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาถึงวัดแล้วนะคะ ตอนนี้หญิงมาจัดของนะคะ ที่ศาลา ที่วัดโลการามนะคะ เพื่อนๆ จัดสองจัดของไปวางที่บัวนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ใส่บาตรแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาของไปวางที่บัวนะคะ เพื่อนๆ ช่วงนี้ก็มาตักบาตรนะคะ ตักบาตร ก็ ตักบาตรก่อนนะคะ แล้วถึงไปจัดถาดค่ะ ใส่บาตรเสร็จแล้วเราก็มาจัดถาดค่ะ ไปวางที่บัวนะคะ บัวพ่อแม่ต้นตระกูลใหม่ก็มาทำบุญจัดถาดเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาถาดมาวางที่บัวแม่นะคะ บัวต้นตระกูลของเรานะคะ อยู่หน้าวัดโรกาโลการามนะคะ นี่เรามาตั้งที่บัวแล้วค่ะ ที่บัวแม่ บัวของตระกูลแม่ นี่ค่ะ ค่ะ
หญิงไม่เอาเทียนมาไม่จุดยากมันต้องจุด
ญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องค่ะ เรียนแม่เรียง
อืมนั่นแหละ เอามาหน่อยเถอะ
อืม คนนะคะ ตีกลองนะคะ ก็จะมีคนมาแย่งถาดตรงนี้ค่ะเขาเรียกชิงเปรต
กรวดน้ำก่อนนะหญิงกรวดน้ำก่อน
นี่ค่ะ ไปกรวดน้ำก่อน
แล้วขันไม่มีขันอยู่ไหน
ไม่มีบุญเรียบร้อยแล้วแม่กลับก่อนนะ กลับแล้วแม่ ขอให้แม่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลแม่ขอให้ได้กินอิ่มมีมีปีมันนะแม่นะ ฝนตกมั่งแดดออกมั่ง ปีหน้ายังค่อยมาใหม่นะ